สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารับ airdrop นะครับผม ชื่อเหรียญโม Molecule นะครับผมโทเค็นนะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Passive Staking ก็วิธีการรับนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกขึ้นมานะครับผมก็เป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ก็กดข้างบนครับช่องข้างบนครับผม กด Copy นะครับ แล้วก็เปิดเปิด Trust Wallet มานะครับผมกดไปที่ DApp ครับ กดค้างข้างบนนะครับผมกดวาง กดคลิกตรงกลางนะครับ แล้วก็กดถูกด้านล่างขวาครับ <coughs> ก็ลิงก์มาที่เว็บไซต์แล้วนะครับผม รูป Ethereum ครับ กดเปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ แล้วก็กด claim airdrop นะครับ กดเคลมครับ Claim airdrop เสียสามสิบ สามสิบกว่าบาทนะครับผม สามสิบสี่สิบบาทนะครับ กด Approve นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับผม address ตรงนี้นะครับผม กดกดค้างครับกดเข้าไปดูก็ได้นะครับมันเด้งมาก็ย้อนกลับนะครับผม กด Copy นะครับ จากนั้นกดปิดนะครับผม มาที่ Wallet นะครับ กดสองขีดด้านบน กดสองขีดด้านบน กดค่ะ กดค้างครับ กดวางครับ กด Add Custom Token ครับ Network เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ แล้วก็กดคลิกเพจตรงนี้นะครับ กด Done นะครับ นี่ครับได้มาห้า ห้า ห้าล้านเลยนะครับผม ย้อนมาดูที่เว็บไซต์นะครับผม อืมอยู่ไหนวะ Contact มีผู้ถือเหรียญนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบ account นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบายครับ